สรุปสุดท้ายแล้วนะครับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามนั้นจะได้ไม่พร้อมกันครับโดยจะได้ในรูปแบบของเงินดิจิทัลดังนั้นกลุ่มแรกที่จะได้เงินดิจิทัลก่อนขอใช้คำว่าเป็นเงินดิจิทัลเฟสที่หนึ่งตามที่ทางรัฐมนตรีคลังบอกมานั่นคือกลุ่มอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะครับที่มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยน่าจะได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทช่วงประมาณปลายไตรมาสที่สองครับก็น่าจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนหกแปดนี้ทีนี้มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อนะครับแล้วตกลงอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบ ปีที่ว่านั้นต้องเกิดในช่วงไหนอย่างไรกระทรวงการคลังสรุปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคือน้องๆที่เกิดตั้งแต่ สิบหก กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบหก กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งจะมีไม่เกิน สองล้านเจ็ดแสน คนนะครับใช้เม็ดเงินงบประมาณจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับส่วนคุณสมบัติอื่นๆของน้องๆที่จะได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทในกลุ่มแรกที่ว่านี้ครับก็ต้องมีเงินฝากในบัญชีธนาคารไม่เกิน ห้าแสน บาทรวมถึงรายได้ต้องไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทในปีภาษี หกหก แต่เชื่อได้ว่าน้องๆที่มีอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีหลายคนน่าจะยังไม่ได้ทำงานและไม่ได้มีการยื่นภาษีเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของรายได้แต่อย่างใดแล้วจากนั้นครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องๆได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทมาแล้วขั้นตอนในการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างพอน้องๆได้เงินดิจิทัลมาครับต้องไปทำการซื้อข้าวซื้อของกับร้านค้าที่ลงทะเบียนเอาไว้กับทางกระทรวงการคลังนะครับโดยร้านที่ว่านี้จะต้องอยู่ภายในอำเภอหรือว่าภายในเขตตามทะเบียนบ้านของน้องๆด้วยนะครับแล้วจากนั้นพอร้านค้าที่หนึ่งได้เงินดิจิทัลมาเสร็จสรรพเรียบร้อยครับก็ยังคงต้องนำเงินดิจิทัลที่ได้มาไปซื้อของกับร้านค้าที่สองต่อซึ่งร้านค้าที่สองนี้ครับร้านที่หนึ่งจะสามารถไปซื้อได้ทั่วทั้งประเทศเลยนะครับจะเป็นจุดไหนจังหวัดใดในประเทศไทยก็ได้ครับแต่ทีนี้พอร้านที่สองได้เงินดิจิทัลมาเรียบร้อยแล้วคราวนี้นี่แหละครับถึงจะมีสิทธิ์ในการนำเงินดิจิทัลที่ได้มาไปขึ้นหรือว่าไปแลกเป็นเงินสดได้ไม่ว่าท่านจะอยู่ในระบบภาษีหรือว่านอกระบบภาษีก็ได้ครับซึ่งแน่นอนครับว่าร้านที่สองนี้บางส่วนอาจจะยังไม่ขึ้นเป็นเงินสดก็ได้แต่นำเงินดิจิทัลที่ได้มานั้นไปทำการซื้อของกับร้านที่สามหรืออาจจะมีการไปขึ้นเงินสดแล้วก็ไปซื้อของต่อนะครับกับร้านที่สามก็ได้เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของเม็ดเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทดังนั้นเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับว่าเม็ดเงินนั้นจะสามารถลงมาสู่ระบบได้เมื่อไหร่ส่วนคนที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปจนถึง หกสิบ ปีอดใจรอหน่อยนะครับว่าทางกระทรวงการคลังเขาจะมีการแบ่งเป็นกลุ่มๆอีกหรือไม่หรือจะให้ส่วนที่เหลือทั้งหมดทีเดียวแล้วน่าจะเป็นเมื่อไหร่เนื่องจากกลุ่มแรกก็คืออายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนั้นถือได้ว่าจะเป็นวัยรุ่นที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีพร้อมกับการทดสอบระบบไปในตัวด้วยว่าระบบนั้นมีความเสถียรมากน้อยขนาดไหนครับ ส่วนกลุ่มที่ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนก็อดใจรอหน่อยเช่นเดียวกันนะครับว่าเดี๋ยวกระทรวงการคลังจะเปิดให้ท่านสามารถลงทะเบียนได้เมื่อไหร่แต่สถานที่หลักๆยังคงเป็นสี่ธนาคารของรัฐอยู่นะครับว่าแต่ว่ามีน้องๆคนไหนบ้างไหมครับที่อยู่ในกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มั่นใจว่าท่านน่าจะได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะนำเงินที่ได้มาไปซื้อข้าวซื้อของอะไรบ้างภายในอำเภอหรือว่าภายในเขตของน้องๆช่วยบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ